สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญญารัตน์ ดอกรักนะคะ รหัส 65050397 ค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการคำนวณหาค่าต่างๆ ในท่อน้ำนะคะ อันนี้เป็นผังท่อน้ำทั้งหมดนะคะ เราก็อย่างแรกเราก็จะมากำหนดค่ากันก่อนค่ะ ก็คือ 1 นะคะ มีข้องอ 90 องศาทั้งหมด 9 ตัวค่ะ ข้อต่อ 3 ทางทั้งหมด 5 ตัวค่ะ บอลวาล์วทั้งหมด 6 ตัวค่ะ แล้วก็ความยาวรวมของท่อนะคะ ทั้งหมด 43.8 เมตรค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการคำนวณนะคะ สมบัติของน้ำที่อุณหภูมิ 30 องศาค่ะ ความหนาแน่นของน้ำจะเท่ากับ 995.2 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ ความหนืดของน้ำนะคะ จะเท่ากับ 8.255 คูณ 10 กำลังลบ 4 กิโลกรัมต่อเมตรคูณวิค่ะ แล้วก็ท่อที่นำมาใช้นะคะ จะเป็นท่อ PVC ค่ะ ขนาด 1/2 นิ้ว เบอร์ 40 ค่ะ เส้นผ่านศูนย์กลางภายในท่อนะคะ 0.622 นิ้วค่ะ เท่ากับ 0.016 เมตรค่ะ ต่อมานะคะ อย่างแรกเราก็จะคำนวณอัตราการไหลของน้ำในท่อนะคะ โดยที่แปลงอัตราการไหลให้อยู่ในหน่วยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ ก็จะกำหนดให้ Q เนี่ยเท่ากับ 3 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะคะ Q จะเท่ากับ 3 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงคูณ 1 ชั่วโมงส่วน 3,600 วินะคะ จะเท่ากับ 8.33 คูณ 10 กำลังลบ 4 ลูกบาศก์เมตรต่อวิค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาคำนวณหาความเร็วของน้ำในท่อนะคะ โดยใช้สูตร V เท่ากับ Q ส่วน A ค่ะ แต่ว่าเราจะมาแปลงสูตรจาก V เท่ากับ Q ส่วน A เนี่ย เป็น V เท่ากับ Q ส่วนพาย d กำลังสองนะคะ ส่วน 4 จะได้เป็น 8.33 คูณ 10 กำลังลบ 4 ลูกบาศก์เมตรต่อวินะคะ ส่วนด้วยพายคูณ 0.016 ตารางเมตรนะคะ ส่วน 4 จะเท่ากับ 4.143 เมตรต่อวินาทีค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาคำนวณหาค่า Reynolds number กันนะคะ โดยใช้สูตรนะคะ RE เท่ากับ rho dV ส่วนมิวนะคะ โดยแทนค่าเข้าไปเลยเป็น 995.2 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คูณ 0.016 เมตร คูณ 4.143 เมตรต่อวินาที ส่วนด้วย 8.255 คูณ 10 กำลังลบ 4 กิโลกรัมต่อเมตรคูณวินาทีนะคะ จะได้ 79,915.02 นะคะ เนื่องจาก RE เนี่ยมีค่ามากกว่า 2,100 นะคะ แสดงว่าเป็นการไหลแบบปั่นป่วนค่ะ เป็น turbulent flow นะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะเป็นการคำนวณค่าตัวประกอบแรงเสียดทานนะคะ จะใช้เป็นตัว F นะคะ โดยใช้สมการของเบลเซียสนะคะ จะเท่ากับ 0.0791 ส่วน RE ยกกำลัง1ส่วน4นะคะ แต่แทนค่าเข้าไปเนี่ยจะได้เป็น 0.0791 ส่วน 79,915.02 ยกกำลัง1ส่วน4จะเท่ากับ 0.047 นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาคำนวณหาค่าการสูญเสียพลังงานในท่อตรงนะคะ โดยที่จะใช้สูตรเป็นซิกมา I คูณ1ส่วน2 GC คูณ V ยกกำลัง2คูณ L ส่วน R N คูณ F นะคะ จะเท่ากับ 2 คูณ V กำลัง2 F ส่วนด้วย GCD ค่ะ ซิกมา I แล้วก็ LI ค่ะ L ท่อตรงจะเท่ากับ 43.8 เมตรนะคะ ที่แทนตัวเลขเข้าไปได้เลยนะคะ เป็น 2 คูณ 4.143 เมตร ต่อวินาทีกำลัง2คูณ 0.047 ส่วนด้วย 1 กิโลกรัมคูณเมตรต่อวินาทีกำลัง2ส่วนนิวตันคูณ 0.016 แล้วก็คูณ 43.8 เมตรค่ะ จะได้ 441.68 นิวตันเมตรต่อกิโลกรัมนะคะ จากนั้นก็คำนวณหาการสูญเสียพลังงานจากสิ่งกีดขวางในท่อนะคะ ก็จะใช้สูตรเหมือนสูตรข้างบนนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนจาก L ส่วน RNF นะคะ จะเป็น EV แทนค่ะ โดยที่ข้องอ 90 องศาจะมีทั้งหมด 9 ตัว ข้อต่อ 3 ทาง 5 ตัว บอลวาล์ว 6 ตัวค่ะ แล้วก็จะแทนตัวเลขเข้าไปได้เลยค่ะ จะเป็น 1 ส่วน 2 คูณ 1 กิโลกรัมคูณเมตรต่อวินาทีกำลัง2ส่วนนิวตันนะคะ คูณ 4.143 เมตรต่อวินาทีกำลัง2 วงเล็บเปิดนะคะ คูณ 0.5 คูณ 9 บวก 1 คูณ 5 บวก 3.2 คูณ 6 เมตรนะคะ แล้วก็จะได้เป็น 246.31 นิวตันเมตรต่อกิโลกรัมค่ะ ต่อมาจะเป็นสมการเบอร์นาลีนะคะ โดยที่จะได้เป็น 1 ส่วน 2 GC คูณเดลต้า V กำลังสองบวก G ส่วน GC คูณเดลต้า Z บวกเดลต้า P ส่วนโรบวก W prime บวกซิกมา I คูณ 1 ส่วน 2 GC คูณ V กำลังสองคูณ L ส่วน RN F บวกซิกมา I คูณ 1 ส่วน 2 GC คูณ V กำลังสอง EV เท่ากับ 0 ค่ะ จะได้เป็น 0 บวก 9.81 นิวตันต่อกิโลกรัมคูณ 4.5 เมตร บวก 0 บวก W prime บวก 441.68 นิวตันเมตรต่อกิโลกรัมบวก 246.31 นิวตันเมตรต่อกิโลกรัมเท่ากับ 0 ค่ะ จะได้ W prime เป็นลบ 732.14 นิวตันเมตรต่อกิโลกรัมค่ะ ต่อมานะคะ อย่างสุดท้ายเราก็จะคำนวณหากำลังปั๊มค่ะ โดยที่ใช้สูตร W เท่ากับ Q rho W prime นะคะ แทนค่าเข้าไปเนี่ยจะได้เป็น 8.33 คูณ 10 กำลังลบ 4 ลูกบาศก์เมตรต่อวิ คูณ 995.2 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แล้วก็คูณลบ 732.14 นิวตันเมตรต่อกิโลกรัมค่ะ ก็จะได้เป็นลบ 606.94 นิวตันเมตรต่อวินะคะ HP ส่วน 745.7 นิวตันเมตรต่อวินะคะ ค่าที่ได้ก็จะได้เป็นลบ 0.8 HP ค่ะ ดังนั้นนะคะ ปั๊มที่ควรจะใช้เนี่ยควรมีกำลังอย่างน้อย 0.8 แรงม้าค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ